พิมพ์ทอง
อ่า
อ่า
โอ้โหคุณดิฉันกั้นหายใจตามไปด้วย เอาตายแล้ว ลงไป
ทอง
เราขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทั้งสามท่านค่ะ
หน่อยเปา
ตอนนี้
ระแวงหลังเลย
สวยอ่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้เรายังแจกได้อีกไหมหรือว่า
ถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อย
แจกได้อีกแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิด
การแจก
ดูหน้าก่อนนี่
นึงนะครับสำหรับ
ได้ได้
คนได้รับ
ท่านใดที่พบเห็นนะครับ
คนได้รับรางวัลที่หนึ่ง
โทรศัพท์รุ่น oppo นะครับ
สวยมากเลย
อ่า
ยี่ห้อ oppo นะครับ
ค่ะ
โอเค
สามารถเก็บมาโทรศัพท์นะครับใครที่โอ
โอเคค่ะ ใบนั้น้น่ะเก้าร้อยแล้วอีก